กระเป๋ารีละคุมะนะครับผมขนาด ยี่สิบแปด นิ้วนะครับตัวนี้ลายน่ารักเลยนะครับมีแต่กระเป๋านะครับอันนี้ตุ๊กตาเป็น
อ่า
prop เฉยๆ
อ่าใช่ครับ
นะครับตัวนี้ ยี่สิบแปด นิ้วนะครับผมสีน้ำตาล นะครับจะเป็นสีน้ำตาลเดียวเนาะตัวนี้นะครับเป็นกระเป๋าแบบแข็งนะครับตัวนี้ขนาดนะครับ
ใช่ครับ
และน้ำหนักกระเป๋านะครับประมาณอ่าสี่สิบเก้าคูณยี่สิบเจ็ดคูณเจ็ดสิบก็คือกว้างยาวแล้วก็สูงนะครับตัวนี้คือไม่รวมไม่รวมล้อนะตัวนี้นะครับ แล้วก็น้ำหนักกระเป๋านี่ประมาณนะครับจุดได้ สี่จุดสี่ กิโลนะครับหรือได้มากกว่านั้นนะครับตัวนี้น้ำหนักกระเป๋า
ครับ
นะครับเป็นแบบแข็งนะก็อาจจะหนักหน่อยนะครับตัวนี้
อืม
วัสดุนะครับเป็น เอ บี เอส เป็นเบรกหรือเปล่าครับเป็น เอ บี เอส นะครับเป็น เอ บี เอส บวก พี ซี นะครับเนื้อหนาเกรดอย่างดี นะครับผมทนแน่นอน
อ่าแน่นอนครับ
นะครับเวลาโยนไม่พังแน่นอนนะครับตัวนี้เป็นกระเป๋าเดินทางแบบซิปนะครับผมสี่ล้อหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลย
ครับ อืมหมุนได้ทั่วเลย
นะครับหมุนได้ทั่วเลยนะครับมีรหัสล็อกด้วยนะครับผ้าซับในก็พิมพ์เป็นลายรีละคุมะเลยน่ารักน่ารักนะครับผิวกระเป๋านะครับสแกนลายรีละคุมะนะครับคันชักคู่ดึงสะดวกสบายนะครับเป็นอลูมิเนียมด้วยสามารถปรับความสูงได้นะครับอยากลากเท่าไหร่คน ผู้ใช้นี่สูงต่ำยังไงก็สามารถลากได้ปรับระดับได้นะครับตัวนี้แล้วก็สินค้าถูกลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับ แล้วก็เฉพาะสีน้ำตาลอย่างเดียวนะตอนนี้นะครับมีมีแค่ตัวสีน้ำตาลอย่างเดียวนะครับตัวนี้ราคาปกตินะครับอยู่ที่
ใช่ครับ
เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่นี้ ไม่ต้องใช้เงินสดถึง เจ็ดพัน เลยนะครับตัวนี้ก็รับ
ใช่
point อยู่ที่ เจ็ดสิบ เงินสดแค่ สามสิบ นะครับตัวนี้ก็คือรับ point อยู่ที่ ห้าพันสามสิบสาม point นะครับแล้วก็ใช้เงินสดอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเอง
อ่าแค่สองพันกว่าบาทเท่านั้นเอง
น่าสำหรับกระเป๋า นะครับรีละคุมะคุ้มมากบอกให้เลยว่า
คุ้มมากเลยครับ
สองพัน กว่าบาทนี่ถือว่าคุ้มมากนะครับแล้วก็
ประหยัดไปถึงห้าพันเลย
อ่าใช่ครับสามารถซื้อได้อีกใบเลยนะครับแบ่งกันนะครับตัวนี้ก็ค่าจัดส่งนะครับตัวนี้ก็ตามจริงเลยนะครับว่า ส่งไกลใกล้ไกลแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับก็ท่านใดที่สนใจกระเป๋านะครับลายรีละคุมะขนาด
ครับ
ยี่สิบแปด นิ้วอ่านะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาทักกันมาแอดมินกันได้เลย